คุณหม่ำฮะ
พอดีแก้งค์สามช่าคาราบาวจะไปเล่นแถวเหนือไง
ก็
ก็เลยจะพาไปกินใส้อั่วไปไม่ใช่หนู
แข่งเรามีงานต้องทำ
อ๋อหมวด
เป็นหมวดประเทศโอเค ประเทศ เป็นประเทศ สมมติ
ไทย
ไทย
เอามา
อะไร
มา
อะไร
มา ฮะพม่าโอ้
โอเค2 นาที เริ่ม
เลบานอน
ช่วยไม่ได้
เลบานอน
เลบานอน
ผมได้มาหนึ่งแล้วได้มาหนึ่งแล้วไปเร็วเร็ว2 นาที
สเปน สเปน
ทิเบต
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่
สเปน
พูดมา
สเปน สเปน
เร็ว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 ไปอีกไปอีก
อังกฤษ
อังกฤษ
เอาเร็ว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 ไปอีก
เฮติ เฮติ
เฮติ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อะไร
กา
กาหน้า อย่าไปทำได้อย่าไปช่วยอย่าไปช่วยพูดตีอย่างเดียว
กัมพูชา
อะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย
กัมพูชา
ไม่ได้ยังไงโอ้ยยังไงเนี่ยมา
เนเธอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์โอ้ยรู้ได้ยังไงอะไปเรื่อยๆทำไมเขารู้อะ โอ้โหไปกันใหญ่แล้วทำไมได้เรื่อยๆเลยต่อไปเลย
ตีมอร์ ตี
สิงคโปร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ใช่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 ตีมอตีมอหมดเวลา
ค่ะ
ได้มา
เมื่อกี้อ่านไปได้นะคะ9คำค่ะ
โอ้โห
โอเคอะไรอ่ะโอเค
โอเคเอาดูหมดก่อนนะ
ครับผม
ครับ
ปั๊บ
อ่านเนี้ยลองอ่านนะครับ
หมดแล้วฮะ หมวดสัตว์มีหาง
สัตว์มีหาง
โอเค โอเคนะ มา ดังๆ
กูปี
กูปี
โอ้โห ทำปากเล็กทำปากเล็ก
ไฮยีน่าไฮยีน่า เฮ้ย มีหางเหมือนกันแต่ไม่ใช่ไฮยีน่า
มา
ไฮยีน่า
มา
โกริโร่
อะไร
โกริโร่
อะไรก็มาแล้ว
อะไรโกริโร่
กอริลลา
โอ้โห มาง่ายมาง่ายมา
พญา
ให้อยู่นิ่งๆนะห้ามขยับห้ามขยับ
พญานาค
โอ้ได้เลยได้เลยอันไหนได้แล้วไปเก็บข้างหลังเลย
ยีราฟ ยีราฟ
ยีราฟ
โอ้ยง่ายเลยอ่ะไอ้จะมันง่ายอ่ะมาเลย
ปลา
ทำไ
ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินเปล่าเนี่ย
อีกัว อีกัว
อะไรของมึงอ่ะมึงโดนอย่างไร
อะไรอีกัวน่า
เออเกือบแล้ว
อีกัวน่า
หัวหน้าได้โอ้ไปกันใหญ่แล้วเนี่ยไปยังไงเลยเนี่ย
จระ
ห้ามทำท่า ห้ามทำท่า
จระเข้ไม่มีปีก
นก
จระเข้จระเข้
ซุปเปอร์แมน
จระเข้จระเข้
จระเข้
โอ้จระเข้จระเข้ห้ามทำท่าเขาห้ามทำท่าไปครับไปครับ
กระสู้
ห้ามทำท่าห้ามทำท่า
งงอ่ะ ซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แมน
กระสู้กระสู้กระสู้ กระสู้
ไม่ใช่หมดเวลา สีฟ้าได้ไป9
ค่ะ
สีเขียวเอ๊ะ
หมวดสัตว์ มีขน
ฉันมีขน
ดูนะ
วันแรกเอาให้เจอให้น็อกเลย
พร้อม
คนละคนเลย
พร้อมป่ะเริ่มเลยปั๊บ
หนูแฮมสเตอร์
ตอบ
กุ้งล็อบสเตอร์
ไม่ใช่ พูดมาเร็ว
ไม่ออกเสียงเลยอ่ะ
เอาเสียงดังเสียงดัง
ฟันก็ไม่ออก
แมวน้
แมวน้ำไม่ใช่
หนู
ำอะไร
สเตอร์
หนูอัพสเตอร์หนู
หนูอะไร
หนูแฮมสเตอร์
ถูกต้องถูกต้องแล้ว
มาแคะ มาแคะ
มาแคะ
โอ้โห
เฮ้ย ดู
มา
ลูกเจี๊ยบ
ตอบ
ลูกเจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบ
โอ้ยมาเลยมาเลยไปต่อไปเร็ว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 มา
หมีแพนด้า
ฮะ
หมีแพนด้า
หมีแพนด้า
โอ้ ไปอย่างดีเลยไปอย่างดีไปต่อไปต่อไปปั๊บ
สกอง
บอกเร็ว
ช้าง
ช้างไม่ใช่ช้างไม่ใช่ช้าง
บาง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฟังอีกทีหนึ่ง
ฟัง
พร้อม สกอง โอเค
ลิง
ลิงไม่ใช่ไม่ใช่ฟังฟังฟังเลยเนี่ยฟัง
โอเคหนึ่งสองสามสกอง
กบ
กบไม่ใช่
ข้ามข้ามข้าม
เขียดครับไม่เอาเปลี่ยนคน
ฟังหนึ่งสองสามจิ้งจก เฮ้ยเร็วสิ
หมดเวลา
หนึ่งสองสามจิ้งจก
ตอบ
จิ้งจก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฟังฟังฟัง
ฟังสกองไม่ใช่ หนึ่งสองสามจิ้งจก
มันพูดบ้าอะไรของมัน
พูดชัดกับพูดชัด
ครับเปลี่ยนคนเลยเปลี่ยนคนเปลี่ยนคน
ไม่ได้ผมเป็นคนไทยอยู่
มา
นี่ชัดๆเลย หนึ่งสองสามนกเสก อะไรวะ
นกยุง
เจ็บคอเนี่ยหนึ่งสองสามนกเสก
นกแสก
น้อยกว่าโซนนะครับ
แต่ว่าสีส้มค่ะได้ไป5ค่ะ
เอาแล้ว
วิตามินซี
พี่ต๊อก จริงๆถ้าให้กินจริงๆนะไม่ตลกนะครับผมกินวันละแก้วขนาดนี้นะที่บ้าน
อะไรนะ
เพราะผมออกคอนเสิร์ตไก่เนี่ยเพลงไก่ไก่เนี่ยผมก็ต้อง
ใช้เสียง
ไม่น่านะ
มันไปโดนอะไรตรงปีกแล้วไง
อ๋อใช่ฮะต้องกินฮะเพื่อมันจะคึกฮะกินน้ำมะนาวไก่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 
งั้นอ่ะ
โอ้ยไก่
โอเคโอเคท้ายสุดท้าย
เหลือเที่ยงกันนี่แหละใครจะแข่งกับใคร
โอเค โอเคอ่ะเรายกหมวดให้ดูก่อนนะ
หมวดอะไรเอ่ย
นี่ฟ้า
สิ่งที่อยู่บนฟ้าสิ่งที่อยู่บนฟ้า
จับเวลามาครับ ตอบ
หิ่งห้อย
หิ่งห้อยไม่ใช่
ว้าวยูเอ
ตอบ
UFO
โอ้โห อะไร อะไร
แมลงเมฆเมฆเมฆ
เมฆโอ้โหได้เลยได้เลยไปเลยไปเลยเอาไปต่อครับไปต่อครับ
เครื่องบิน
โอ้โหได้แล้วยุ่งแล้วยุ่งแล้ว
ไม่จะช่วย
ไปเลย
ว้าว
โอ้โห
นี่ขนาดไม่ออก
อะไรเลย
ท่าทางสามอันนี้จะเป็นของเราแน่นอน
ไปต่อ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 
บอลลูน
ไอพ่น
ไม่ใช่บอลลูนไม่ใช่
บอลลูน
โอ้โห ไปกันใหญ่แล้วอย่าเอาเลย
โอมรอ
อะไร
โอมรอ
อะไรไม่ใช่
โอ้
บัวลอย
ได้ยังไงอะมาจากไหนเนี่ยไปต่อไปต่อ
นางฟ้า
อะไร
เขียนมากเลย
นะหนึ่งสองสาม
ไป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 อ่ะมา
เฮียน
นี่
ห้องแต่
ชัดๆเลยเง็กเซียนฮ่องเต้ ชัดๆเลยเง็กเซียนฮ่องเต้
เซียนฮ่องเต้
ได้ยังไงอะเร็ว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 
ดาวลูกไก่
ดาวลูกไก่
โอ้ยดาวลูกไก่เร็ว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  โอ้โหทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ
ได้ไป9คำค่ะ โอ้ยสีเขียวไม่สูงมาก
ส้มไหวไหมเนี่ยส้ม
สูง
สีเขียวมาเปิดครับ
ส้มต้องให้มากกว่า 9
สีส้มไปตอบครับ
รู้หมวดรู้หมวด
นี่ค่ะหมวด
หมวดหมวด
หมวด
เอา
สิ่งที่อยู่ใต้น้ำ
2 นาทีปั๊บมา
พี่เท่งเลยพี่เท่งเลย
1 2 3โอ้ย
ตอบ ตอบ
เอ้าดู
ดูดี
ดูปาก1 2 3โอ้ย
อะไร
ปากมันแบบปาก
อะไรเนี่ยพูด
เร็วเร็ว
1 2 3โอ้ย
หอยหอย
ไปต่อไปต่อไปต่อมา
1 2 3นี่มู
ฮะ
ต่อมา
นีโม
เกลียดหน้า
นีโม่
เออใช่ใช่ใช่แล้วถูกแล้ว
นีโม่
ไปต่อไปต่อไปต่อ
แพนตอน
ฮะ
ปลาทู
ไม่ใช่ปลาทูตอบ
แพนตอน
พาสต้า
พาสต้าไม่มีพาสต้าที่ไหนอยู่ใต้น้ำ
แพนตอนแพงต้น
ไปต่อไปต่อ
อาตีน
เกลียดเกลียดเสียงอ่ะ
อาตี
ปาตีน
เอาไม่อยู่แล้วเอาไม่อยู่แล้ว
หนึ่งสองสามไป
ปลากระเป๋า
โอ้ย
เสฉวน
เสฉวน
ไม่ครบ
ปูเสฉวน
โอ้ยใคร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 
ขยะ
ขยะ
โอ้ยเฮ้ยยังไงเนี่ยอ่านตรงไหนเนี่ยไปต่อไปต่อ
นักประดาดำน้
นักประดาน้ำ
โอ้โหอะไรเนี่ยชักงงแล้วเนี่ยหมดเวลา เอาละขอลงมาเป็น
ไป8ค่ะ อ้าวชนะ
นิดเดียวเองอ่ะ
ำมา
ผมก่อนเลยครับ
เขียนก่อนเลย
เล่นก่อน
อ๋อสีเขียวทำโทษ
สามจุด
อ๋อแค่นั้นเองเจิมไง
ต้อง
ทำมงคล
รวย
ออก
รวย สุข เจริญ
โอ้ย
สามจุดนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรสบายสบายมีแต่มงคล
คนนี้ก็ของง่ายๆเหมือนกันนะ
เนี่ยไอเราเอาน้อยไม่เอาไงในตาเขาบอกไอ้เท่งเอาเยอะๆทำบ้านเราหาอยู่ เป็นเรื่องอย่างนั้นเลย
เอาหน่อยเดี๋ยวพอ มันมีหลายทิศเท่ง
เอาได้
แบบ
อาบไปเถอะแหมพี่ไม่หนาวหรอกพี่ไม่มีรูขุมขน
อาบนมมาลองเลยอ่ะถ้าไม่รู้จะได้หนามาลอง
โอ้
ยอะไรเนี่ยตอนอาบมาดูสิมันจะหนาวไหม
ไม่ใช่มันไม่ใช่ผมไง
มาลองดูสิ
มันไม่หนาวอยู่แล้วพี่
อะไรนะ
แหมน้ำแค่
มึงมาลองดูดิ
เนี่ย
อ๋อไม่มีอะไร
สุขเจริญ เขาคิดว่าอย่างนี้ไหมเนี่ยฮะ ความจริงผมทำแค่นี้เนี่ยผมทำแค่นี้นี่
มั่ง
มั่งสุขเจริญ
คิดว่า
แค่นี้เอง
แล้วหม่ำคิดว่าเป็นแบบไหนเหรอ
คิดว่าอย่างนี้ไงเนี่ย
แล้วใจเท่งจะทำหรือเปล่าล่ะ
ไม่ทำแล้วพี่สัญญาไง
คิดไง
ใช่มันมองตากันแล้ว
คนดูขำแล้ว
รู้เลยมันมองตากันนี่
จะเอาตลกเลย
แค่3 จุดพอ
เจ้าตลกอยู่ล้ำไป